คืนนี้ปารีสจะคว้าแชมป์ฝรั่งเศสซูเปอร์คัพสองสมัยติดต่อกันได้หรือไม่เดี๋ยวเราไปชมกัน สปอยคู่วันนี้กับจอสปอยก่อนเตะประจำวันที่สามมกราคมปีสองพันยี่สิบสี่นะฮะโปรแกรมการแข่งขันคืนนี้ถือว่าเบาบางเลยทีเดียวแต่ว่าก็ยังพอมีนะเราได้ลุ้นได้เชียร์กันนะซึ่งวันนี้ก็จะโฟกัสไปในลีกหลักๆอย่างลาลีกาสเปนนะครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางคืนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ให้จอห์นด้วยนะฮะแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับขัดสวนได้ไม่ว่ากันนะครับนะก่อนอื่นก็ขอฝากกลุ่มสดชื่นของเราไปด้วยนะครับสำหรับท่านไหนเนี่ยนะครับที่ต้องการอยากจะเข้ามารับแนวทางเพิ่มเติมนะครับจอห์นยังมีกลุ่ม ไลน์นะครับเป็นกลุ่มแบบนี้นะครับนะก็มีสมาชิกเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามร้อยกว่าท่านนะครับที่อยู่ในกลุ่มนะครับนะสิ่งหนึ่งที่การันตีให้ได้แน่นอนก็คือความมั่นคงนะครับนะก็มีสมาชิกเยอะแยะขนาดนี้นะครับแล้วก็นอกจากแนวทางแล้วเนี่ยนะครับก็ยังมี กิจกรรมให้ร่วมสนุกทุกวันนะครับก็เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศในกลุ่มคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็สมาชิกในกลุ่มเนี่ยก็สดชื่นเลยทีเดียวนะครับก็ใครที่อยากจะได้แนวทางแบบนี้หรือว่าอยากจะเข้ามาแลกเปลี่ยนทัศนะแนวทางกันในกลุ่มนะครับนะก็เดี๋ยวจอจะให้ทางเข้าเอาไว้ใต้คอมเมนต์นะครับก็ลองเปิดใจเข้ามาดูได้นะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับก็เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับลองเปิดใจดูแล้วกันนะครับ ไปดูกันที่คู่แรกนะครับในศึกลาลิกาสเปนคืนนี้ฮะกรานาด้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกาดิสนะครับชื่อชั้นกาดิสอาจจะดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นหรือว่าตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับทั้งคู่เนี่ยจะว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันนะวันนี้กรานาด้าอาจจะได้เปรียบได้เล่นในบ้านนะครับแล้วก็กระแสวันนี้อยู่เจ้าบ้าน พอสมควรนะครับนะเขามองว่าวันนี้กรานาด้าอาจจะเบียดชนะได้ในบ้านของตัวเองนะครับเพราะว่าผลงานในบ้านของกรานาด้าเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะฮะแล้วก็เขียวยากมากๆนะครับแต่ว่าแรงจูงใจวันนี้ทั้งคู่ต้องบอกเลยนะครับว่าต้องการแต้มด้วยกันทั้งคู่นะครับเพราะว่าที่จะหนีตกชั้นทั้งคู่นะครับส่วนกรานาด้านี่อาจจะหนักหน่อยนะครับวันนี้ต้องการสามคะแนนเป็นอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้แนะนำให้อยู่เจ้าบ้านนะครับกรานาด้าที่มุมเสมอนะครับน่าจะเบียดชนะได้แล้วก็คู่นี้ครับแรงจูงใจต้องการสามคะแนนทั้งคู่น่าจะมีประตูได้ทั้งสองฝ่ายนะครับคู่นี้ติดกำแพงสูงไปได้เลย โอกาสที่จะมีประตูรวมกันถึงสามมีสูงครับ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเราไปดูกันที่เรอัลมาดริดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมายอร์ก้านะครับสถานการณ์ตอนนี้มาดริดอยู่จ่าฝูงครับแต่ว่าก็ยังไม่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าตอนนี้ครับคิโรนาก็ไล่ตามมาอยู่นะครับประตูได้เสียดีกว่านะครับนะแล้วก็โอกาสที่วันนี้มาดริดจะสามารถเก็บสามคะแนนในบ้านได้เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงนะครับช่วงนี้โมเมนตัมมาดริดมาดีนะครับโอกาสที่พวกเขาจะชนะแล้วก็ชนะขาดทางด้านของมายอร์ก้าเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้อยู่แล้วมาดริดไปได้เลยครับนะลุ้นประตูที่สองได้เลยนะครับนะแล้วก็คู่นี้ติดกำแพงต่ำไปได้เลยนะครับดูแล้วไม่น่าจะยิงกันเยอะนะครับสองคู่นี้ฮะ ส่วนคู่ต่อไปครับเราไปดูกันที่คู่ระหว่างเซตาปีโก้นะครับของราฟาเอลเบนิเตสนะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลเบติสนะครับคู่นี้สถานการณ์นะครับเรอัลเบติสตอนนี้อยู่อันดับที่เจ็ดนะครับเซตาปิโก้อันดับที่สิบแปดนะครับต้องการสามคะแนนเพื่อที่จะหนีตกชั้นนะครับถ้าเรามองในเรื่องของชื่อชั้นเนี่ยนะครับเบติสอาจจะดูดีกว่านะครับแต่ถ้าว่าครับวันนี้เขาให้ทางด้านของเซตาปิโก้ที่เป็นต่ออยู่เล็กน้อยนะครับเพราะว่าแรงจูงใจของปิโก้วันนี้ต้องการสามคะแนนเพื่อที่จะหนีตกชั้นโอกาสที่พวกเขาจะเบียดชนะมีความเป็นไปได้สูง นะครับแต่ทว่าครับวันนี้ตอนมองว่าโอกาสที่ทั้งคู่เนี่ยจะแบ่งแต้มเนี่ยก็ยังเปิดกว้างอยู่นะครับเพราะว่าเรอัลเบติสเนี่ยเป็นอีกทีมหนึ่งนะครับที่ว่ามีเกมรับที่ค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับนะแล้วก็เสียประตูยากมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้นะครับอยู่ที่ดุลพินิจของเพื่อนๆนะครับจอมองว่าวันนี้เบติสอาจจะบุกมาขอแบ่งแต้มเป็นอย่างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นอยู่เรอัลเบติสไปได้เลยนะครับแล้วก็คู่นี้เป็นทางเลือกนะครับนะคู่นี้มุดลงดินไปได้เลยครับไม่น่าจะยิงกันเยอะ ปิดท้ายคืนนี้ครับลาลิกาสเปนนะเราไปดูกันที่คู่ระหว่างคิโรนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริด นะครับซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะทราบ ฟอร์มการเล่นของคิโรนาปัจจุบันดีนะครับก็ถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับและก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ค่อนข้างทำผลประกอบการได้ดีนะครับสำหรับพวกเรานะครับก็ฟอร์มการเล่นของคิโรนาตอนนี้ครับก็น่าจะเป็นที่ประจักษ์นะครับให้หลายๆคนทราบนะครับเมื่อเทียบกับแอตเลติโกมาดริดแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องบอกเลยว่า ตอนนี้ครับแอตมาดริดนะครับยังคาดหวังอะไรไม่ค่อยได้ นะครับผลงานที่ผ่านมานะครับถึงแม้ว่าสถิติการเจอกันแอตมาดริดจะข่มกว่าก็ตามแต่ปัจจุบันตอนนี้ไม่ใช่อย่างนั้นครับคิโรนาเป็นทีมหนึ่งที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากเวลาเล่นในบ้านนะครับพวกเขาแพ้มาดริดเกมเดียวนะครับนอกนั้นพวกเขายังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับแล้วก็เสมอให้กับทางด้านของแอตเลติกบิลเบานะครับก็มีพลาดอยู่เกมหนึ่งนะครับนอกนั้นพวกเขาชนะรวดเลยนะครับไม่ว่าจะเจอทีมไหนนะครับวันนี้ก็มองว่าคิโรนาไม่น่าจะแพ้ในบ้านอย่างแน่นอนนะครับคู่นี้แนะนำให้อยู่คิโรนาที่มุมเสมอนะครับเผลอๆอาจจะมีเซอร์ไพรส์อาจจะมีมุมชนะได้ด้วยนะครับชนะแล้ววันนี้อยู่คิโรนาไปได้เลยครับ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเราไปดูกันที่ฝรั่งเศสซูเปอร์คัพนะคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงครับวันนี้เล่นกันที่สนามกลางเจอกับทางด้านของตูลูสนะครับวันนี้ปารีสโอกาสที่พวกเขาจะคว้าแชมป์เนี่ยนะฮะเป็นสมัยที่สองติดต่อกันเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงเลย นะครับนะวันนี้เจอกับทางด้านของตูลูสนะครับที่ฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะครับประกอบกับตารางการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างถี่นะครับทำให้สภาพความพร้อมความเหนื่อยล้าของนักเตะเนี่ยอาจจะมีสะสมเมื่อเทียบกับปารีสที่ขุมกำลังพร้อมกว่านะครับพร้อมที่จะหมุนเวียนนักเตะนะครับแล้วก็วันนี้คาดว่าพวกเขาน่าจะส่งตัวหลักๆลงอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับวันนี้อยู่ทางด้านของปารีสไปได้เลยนะครับน่าจะชนะถึงสองประตูอย่างแน่นอนครับคู่นี้ ปิดท้ายคืนนี้เราไปดูกันที่โคปาอิตาเลียนครับนะคู่ระหว่างอาตาลันตาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซัสซัวโลครับนะครับแน่นอนว่าขุมกำลังอาตาลันตาค่อนข้างได้เปรียบนะครับวันนี้ได้เล่นในบ้านนะครับนะครับประกอบกับผลงานที่ผ่านมาของพวกเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับแรงจูงใจโมเมนตัมทีมกำลังมานะครับณปัจจุบันตอนนี้นะครับแต่ทว่าครับวันนี้ครับนะฮะแน่นอนว่าอาตาลันตาอาจจะมีการ rotation นะครับเพราะว่าเกมหน้าพวกเขาต้องไปเยือน เอ เอส โรม่าในศึกกันโชเซเรียอา นะครับประกอบกับสถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับถือว่าค่อนข้างมีประตูได้ทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็วันนี้จอร์ว่าซัสซูโอโลน่าจะเปิดเกมแรกอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าพวกเขาไม่มีอะไรให้เสียอีกแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วครับคู่นี้นะครับอยู่ที่ดุลพินิจของเพื่อนๆเลยนะครับจะไปในทิศทางไหนแต่สำหรับจอห์นจอห์นว่าวันนี้ซัสซูโอโลไม่น่าจะแพ้ขาดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้ขอลองไปที่ซัสซูโอโลที่ หนึ่งจุดสองห้า นะครับแล้วก็คู่นี้แนะนำให้ไปเล่นบอลสดนะครับคู่นี้น่าจะยิงกันตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับแล้วก็น่าจะมีประตูเกิดขึ้นได้ทั้งสองฝ่ายคู่นี้ติดกำแพงสูงไปได้เลยครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับแนวทางหกคู่วันนี้นะครับย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางให้ที่เหลืออยู่ที่ท่านตัดสินใจถ้าฟังแล้วชอบก็ตามมานะครับนะส่วนใครอยากจะสวนได้ก็ไม่ว่ากันนะครับนะก็ความคิดเห็นเราอาจจะไม่ตรงกันนะครับนะก็วิเคราะห์จากสถิติแล้วก็กระแสที่มันเปิดมาให้ปัจจุบันตอนนี้นะครับนะมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนไหลขึ้นไหลลงเป็นเรื่องธรรมดานะครับก็อยู่ที่ดุลพินิจของเพื่อนตัดสินใจเอาแล้วกันนะครับส่วนชุดโครงการวันนี้ครับนะขออนุญาตไปให้ในกลุ่มแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้บอลมันน้อยนะครับขออนุญาตไปคัดก่อนนะครับขอไปดูกระแสก่อนแล้วกันนะครับก็ใครอยากจะเข้ามาตามชุดโครงการคืนนี้หรือว่าอยากจะเข้ามาตามตัวเน้นหรืออยากจะเข้ามาเล่นบอลสดด้วยกันในกลุ่มนะครับเดี๋ยวจอจะให้ทางเข้าเอาไว้ใต้คอมเมนต์นะครับก็ลองเปิดใจดูเข้ากลุ่มฟรีนะครับมีเงื่อนไขแค่ข้อเดียวนะครับสำหรับคืนนี้ขอลาไปก่อนนะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอทุกท่านดูบอลมีความสุขเฮงๆรวยๆแล้วเจอกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ